สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เมย์ก็มาทำคลิป โรงทานนะคะ งานกับพระกฐินนะคะพระกฐินวัดท่าอิฐนะคะ ตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะก็คึกคักเมย์ก็เพิ่งจะออกจากบูธมานะคะ วันนี้เมย์กับครอบครัวก็มาจัดบูธนะคะ เลี้ยงย่างไส้กรอกนะคะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะไส้กรอกแล้วก็น้ำดื่มนะคะ ก็คึกคักมากๆเลยนะคะ ก็โรงทานเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็ นี่ บางโรงทานก็มาแต่เช้าแล้วก็หมดไปบ้างแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นขนมครกนะคะโรงทานขนมครกนะคะเพื่อนๆค่ะ คึกคักคึกคักนะคะ ตรงนี้ไม่รู้เป็นยำอะไรนะคะ หมดไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวน่าจะมีมาเสิร์ฟเติมนะคะ นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ หลากหลาย ก็ บริเวณวัดท่าอิฐนะคะเพื่อนๆค่ะ อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะตำบลบางพลับนะคะ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ผู้คนคับคั่งนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เมย์เพิ่งจะได้หยุดมือ ก็พอดีรอช่วงไส้กรอกกำลังย่างยังไม่สุกนะคะ ก็เลยออกมาเดินทำคลิปกันนะคะอันนี้นะคะ ก็จะเป็น น้ำกระเจี๊ยบแล้วก็น้ำลำไยนะคะ ที่บูธเมย์นะคะ นี่ลูกสาวนะคะ ลูกสาวหลานสาวนะคะ นี่น้องๆนะคะ ก็มาช่วยกันนะคะ เราย่างหลายจุดนะคะ แบ่งออกไปย่างทางด้านนอกนู้นด้วยนะคะ ใต้ต้นไม้เพราะว่าไม่ทันนะคะ ต้องย่างหลายเตานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ คนก็ยังคึกคักอยู่นะคะ หลากหลายนะคะ หลากหลายอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ อันนี้ก็เป็นขนมปังนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มด้วย ชาเย็นนะคะ โอเลี้ยงนะคะขนมปังปิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะขนมปังปิ้งนะคะ คึกคักทุกบูธเลยนะคะของเมย์ก็โหไม่ได้หยุดเลยนะคะ ย่างไม่ทันนะคะเพื่อนๆค่ะ ย่างหลายเตาก็ยังไม่ทันนะคะเพื่อนๆค่ะนี่บูธน้ำดื่มนะคะนี่ก็จะเป็นลอดช่องน้ำกะทินะคะ นี่ก็เป็นส้มตำนะคะ ว้าว ออกพอดีเลยนะคะส้มตำแซ่บๆค่ะบูธนี้ ก็ใครอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาร่วมงานได้นะคะ ทอดกฐินสามัคคีวัดท่าอิฐตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ ผู้คนคึกคักเยอะแยะ โรงทานนะคะ แต่ละบูธนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็จะเป็นลอดช่องสิงคโปร์นะคะ แล้วเมย์ก็จะต้องกลับเข้าบูธแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า <laughs> ไม่ทันนะคะต้องไปช่วยลูกๆหลานๆ หยิบของนะคะก็ทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะก็คนเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการทอดกฐินสามัคคีแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็ตามประเพณีนะคะ ก็ นี่ก็เป็นบูธน้ำดื่มนะคะกับไอติมนะคะไอศกรีมนะคะเพื่อนๆค่ะ ไอติมนะคะ เป็นน้ำดื่มนะคะ โอ้เพื่อนมาแล้วนะคะเพื่อนมาแล้ว ได้คือ อุดหนุนอุดหนุนอุดหนุน นะคะก็ผู้คนคึกคักมากมายนะคะเพื่อนๆค่ะมีเพื่อนนะคะเพื่อนเมย์ ก็มาอุดหนุนนะคะก็โรงทานฟรีนะคะฟรีทุกรายการนะคะเพื่อนๆค่ะก็สำหรับคลิปนี้เมย์ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่น้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะก็มาร่วมในงานออกบูธนะคะลงทานทอดพระกฐินสามัคคีนะวัด ท่าอิฐตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ